สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า ยมทูตพาร์ทไทม์ผู้โด่งดัง วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เล่ม 1ค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ ขอบอกจบว่าหลังจากอ่านเรื่องนี้ค่ะ เล่ม 1ผ่านไปแล้วยังไม่แน่ใจเลยว่าใครกันจะเป็นผู้โชคดีที่ได้หลันเหอของเราไปเป็นคู่ครองเคียงข้างค่ะ เพราะตอนนี้ดูๆแล้วหลายคนที่เข้ามา ไม่ค่อยน่าจะมีใครที่จะเหมาะเป็นคนเคียงข้างกับหลันเหอเลยนะ ยกเว้นจะเป็นคนที่วิญญาณหลุดออกจากร่างอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเขาคนนั้น ไปค่ะ เราไปแอบฟัง spoil เล็กๆกัน ยมทูตพาร์ทไทม์ผู้โด่งดัง เป็นเรื่องราวของหลันเหอ ชายหนุ่มที่มีอาชีพหลักในการเป็นนักแสดง แม้จะไม่เป็นนักแสดงที่โด่งดัง แต่ก็เรียกว่ามีละครและหนังเข้ามาอยู่เนืองๆ หลันเหอผู้ที่มีความพิเศษที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ และแน่นอนว่าการแสดงขั้นเทพของเขาทำให้เขาสามารถ ignore พวกผีเหล่านั้นไปได้เช่นกัน แถมต่อด้วยความสามารถพิเศษที่สามารถพับอะไรก็ได้ให้มากลายเป็นของเซ่นไหว้ให้แด่เหล่าเทพ หรือว่าเหล่าผี พับได้ตั้งแต่ลา สัตว์ สิ่งของ รวมไปจนถึงเงินแล้วก็ธูปศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกได้ว่าเซียนสูตรทีมีความสุขกันไปเต็มๆ วันหนึ่ง ผู้ที่มีความพิเศษอย่างหลันเหอ ก็ได้ถูกเรียกตัวไปที่ยมโลก เพื่อไปเป็นยมทูตคนเป็นที่มีหน้าที่คอย support ยมทูตที่มีงานล้นมือนะสิ แม้จะบอกว่าเป็นงานพาร์ทไทม์แต่ไองานพาร์ทไทม์อันนี้เนี่ยนะ เขาไม่สามารถขัดขืนที่จะไม่ทำได้ แถมยังจะต้องไปเดี๋ยวนั้นตามที่ยมทูตจริงๆนั้นต้องการ เรียกได้ว่าจู่ๆยืนอยู่ก็ล้มลงวิญญาณหลุดออกจากร่างซะอย่างนั้นน่ะ หลันเหอเลยต้องทำหน้าที่ต่อรองกับเจ้านายของตัวเอง ด้วยการที่บอกว่าจะคอยเซ่นไหว้เงินทองและเหล่าธูปให้ แลกเปลี่ยนกับการที่ว่าห้ามให้เขานั้นไปทำงานแบบกระทันหันเท่านั้นแหละ ซึ่งแน่นอนว่ายมทูตตัวจริงเสียงจริงมีหรือจะปฏิเสธเงินทองที่มากมาย แถมยังเป็นธูปวิเศษแบบนั้นอีก เขาจึงรับปากกับหลันเหอว่าได้เขาจะไม่เรียกตัวหลันเหอกระทันหันถ้าตราบใดหลันเหอยังคงให้เงินทองแก่เขา และก็ไม่รู้ด้วยกำลังเซ่นไหว้หรือเปล่า ที่ทำให้หลันเหอจู่ๆจากนักแสดงปลายแถวก็กลายมาเป็นนักแสดงที่โด่งดังเริ่มมีผลงานชนเข้ามาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคิวทองเลยนั่นแหละ แต่คิวทองนี้ก็ทำให้เขาต้องคอยรักษาหุ่นของตัวเองเพื่อให้เข้ากับบทบาทหนังกับละครที่ได้รับมา หลันเหอจึงจำต้องอดอาหารอย่างหิวโหย แต่ด้วยสมองอันชาญฉลาดทำให้เขาคิดได้ว่าในเมื่ออยู่ในร่างคนมันกินไม่ได้ ก็กินในร่างวิญญาณนั่นแหละ หลันเหอเลยตัดสินใจถอดวิญญาณหลังเลิกงานออกจากร่างแทบทุกครั้ง เพื่อไปหาของกินกินนะสิ และการถอดร่างของเขานั้น ก็ทำให้เขาได้ช่วยงานยมทูตโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการปราบผีร้าย การปราบผีจรจัด รวมไปถึงช่วยวิญญาณบุคคลคนหนึ่งที่มักจะหลุดออกจากร่างอยู่เสมอ และบุคคลที่วิญญาณมักหลุดออกจากร่างเสมอนั้นก็คือซ่งฟู่ฐาน ฟูฐานนั้นเป็นชายหนุ่มนักเขียนบทละครชื่อดังที่คอยเขียนละครอยู่ เขาวิญญาณมักจะถูกออกจากร่างจนทำให้เจอผีร้ายบ่อยๆ ในวันหนึ่งเขาก็ได้เจอเข้ากับหลันเหอนั่นเองที่เป็นยมทูตคนเป็น ฟูฐานถูกชะตากับหลันเหอยังบอกไม่ถูก นั่นอาจจะเป็นเพราะหลันเหอคอยช่วยเขาเวลาเขามีวิกฤตอยู่ตลอด ฟูฐานจึงดีใจและเฝ้ารอที่จะได้เจอกับหลันเหอ และหลันเหอเองก็ยินดีที่จะเจอกับฟูฐาน แต่นั่นไม่ใช่เป็นเพราะว่าดีใจที่ได้ทำภารกิจร่วมกันหรอกนะ แต่นั่นมันเป็นเพราะฟูฐานน่ะอยู่ในวัดที่มีโรงเจที่ทำอาหารอร่อยอร่อยนะสิ มาเจอฝูฐานทีไรก็ได้กินทุกที เรียกได้ว่าจากความสัมพันธ์คนแปลกหน้าที่เคยช่วยกันไม่กี่ครั้ง ก็กลายมาเป็นคนที่รู้จักและเริ่มสนิทสนมกันเข้า และด้วยเพราะเวลาถอดวิญญาณออกไปทีไร เขามักจะได้เจอกับเทพเซียนอยู่บ่อยครั้งทำให้หลันเหอเริ่มมีวิชาติดตัวมาด้วย หลันเหอผู้ที่หน้าใหม่ในวงการ จู่ๆจึงได้สนิทเข้ากับรุ่นพี่ในวงการ เพราะได้ช่วยเหลือครอบครัวของรุ่นพี่เหล่านั้นให้พ้นภัย ไหนจะช่วยให้ลูกนั้นหยุดร้องไห้ จากสิ่งเลวร้าย ไหนจะช่วยให้ลูกนั้นไม่เป็นโรคหายไม่สบายได้อีกด้วย ชีวิตหลันเหอในด้านการงานกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเลยแหละ แต่จะดีต่อไปหรือเปล่านั้น ต้องไปติดตามกันต่อเล่ม 2 ค่ะ อย่างที่บอกกันนะคะ ว่าเล่ม 1เนี่ยเดินทางมาถึงจนจบแล้ว ยังไม่สามารถเจอพระเอกของเราได้เลยค่ะ แต่ในใจลึกๆเนี่ยก็น่าจะเป็นน้องฝูฐานที่วิญญาณมักหลุดออกจากร่างนี่แหละค่ะ เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็น Slice of Life ของยมทูตคนเป็นนะคะ ที่ต้องคอยปฏิบัติหน้าที่มีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเทพเซียนการบูชา รวมไปถึงความสามารถของเซียนต่างๆด้วยค่ะ ถ้าใครชอบแนว Slice of Life ชอบแนวการกินตะกละไม่ใช่สิ ชอบแนวความหิวโหยของน้องหลันเหอของเราแล้วก็เราก็มาติดตามต่อกันในเล่ม 2 นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตของหลันเหอเนี่ยจะมีเรื่องราวสวีทสวีทความรักเข้ามาบ้างหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ